นำไปเสี่ยงโชค บอกไว้ก่อนพี่แดงย้ำมาเลยบอกว่าไม่ต้องกลับนะครับสำหรับของกูรูแดงฟันธงมาให้งวดนี้ฟันธงเอาย้ำอีกฟันธง <coughs> มาแล้ว <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับพี่แดงกูรูแดงให้มาแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกกันยายนที่จะถึงนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้ให้มาทั้งหมดหรอกแกกักไว้อยู่เออแกกักไว้อยู่ให้มาแล้วก็คือเด่นล่างเด่นล่างจะมีตัวไหนอะไรยังไงฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ก่อนนะครับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งติดตามถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เอาเป็นว่าคลิปนี้ของกูรูแดงให้มาเด่นล่างจับคู่วินให้เรียบร้อยนำไปเสี่ยงโชคบอกไว้ก่อนพี่แดงย้ำมาเลยบอกว่าไม่ต้องกลับนะครับสำหรับของกูรูแดงฟันธงมาให้งวดนี้ฟันธงเอาย้ำอีกฟันธง <laughs> ฟันธงครับอ่ะไปเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาเตรียมปากกาจดนะพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายที่ดูคลิปนี้เตรียมแคปไว้เลยเด่นล่างกูรูแดงให้มาไปที่เรียบร้อยเด่นก็คือเจ็ดกับแปดครับเจ็ดกับแปดเด่นล่างทีนี้มาดูนะครับเลขต่อไปจับคู่วินของพี่แดงที่ให้มาพร้อมหรือยังปั๊บปั๊บอืมพร้อมแล้วนะ พร้อมมีเลขดังต่อไปนี้นะครับเจ็ด เจ็ดครับแปด แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด สอง แปดและสอง หนึ่งครับไม่ย้ำหรอกย้ำไม่ได้เดี๋ยวมันจะเคลื่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะเคลื่อนได้แล้วนะเลขทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางนะครับพี่แดงเองก็ไม่รู้หรอกว่าหวยจะออกอะไรแต่สูตรมาอย่างนี้เด่นล่างเจ็ด แปดแล้วก็จับคู่วินมาให้เรียบร้อยในส่วนของเลขกูรูแดงให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูเลขปฏิทินซึ่งผมให้ดูหลายครั้งแล้วโอ้ยฝนตกครับตอนที่ผมกำลังพูดอยู่นะ ฝนตกพอดีเดี๋ยวต้องต้องรีบจบ ไปดูเลขปฏิทินนะครับนี่ฮะ เลขปฏิทินชุดนี้นะครับมีหนึ่งมีสี่และมีเจ็ด มีหนึ่งมีสี่และมีเจ็ดนะครับแต่ถ้าให้มีหนึ่งมีสี่และมีเจ็ดของกูรูแดงมีแค่เจ็ดตัวเดียว สี่ไม่มีแต่ของกูรูแดงกูรูแดงมีหนึ่งอยู่นะครับเอาว่าถ้าเราจะจับคู่ของเลขปฏิทินชุดนี้ก็จะเป็นสี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ดนะแล้วก็สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะว่ากันต่อไปมันก็เข้าอยู่นะเจ็ดหนึ่งก็เข้าหน้าเจ็ดหนึ่งมีแววนะเจ็ดหนึ่งให้ไปน้ำหนักที่เจ็ดหนึ่งถ้าเป็นเลขปฏิทินประกบคู่ของสูตรของพี่แดงเด่นล่างนะครับมีแค่เจ็ดหนึ่งตัวเดียวที่เข้าพวกหน่อยเอาไม่แน่เหมือนกันใครชอบเลขของ พี่แดงในชุดนี้นะครับคอมเมนต์พิมพ์ใต้คลิปนี้บอกหน่อยนะครับว่ามีตัวอะไรที่น่าสนใจคงจะล่ำลากันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ข้อคิดสำหรับเรื่องของตัวเลขครับซื้อหวยไม่ใช่คนติดพนันแต่เป็นคนมีความฝันว่าสักวันฉันจะรวย ขอให้รวยขอให้ทุกท่าน เรียวรวยเฮงๆครับงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้ร่ำลากันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝนตกแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ